สวัสดีครับ วันนี้รายการเปิดโลกกับคานานันท์ วันนี้น้องแว่นหนา จะมาแทนน้องจีจี้หนึ่งวันนะครับ <laughs> น้องแว่นหนามาจากไหนก็ไม่รู้ครับ จะมาเล่าเรื่องพระพุทธศาสนาสอนเรื่องชีวิตนิรันดร์มีจริงหรือไม่ ให้ฟังนะครับ ในพระพุทธศาสนาถ้าเราฟังโดยทั่วไปแล้วจะมีการกล่าวว่า คนเราเกิดมามีการเกิดมีการตั้งอยู่และดับไปนะครับ แต่ความจริงแล้วก็ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไป มีอยู่ที่หนึ่งครับที่เป็นนิรันดร์ คือนรกขุมที่ที่หนึ่ง สัญชีวานรกนะครับ สัญชีวานรกเป็นนรกที่ พอตกลงไปแล้วจะไม่มีวันตายหรือนรกที่เป็นนิรันดร์ เป็นนรกที่เป็นเหมือนโลกแต่มีความค่อนข้างสุขสบายนะครับ มีความลำบากในการดำเนินชีวิตแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่ว่าก็ไม่หนักหนาสาหัสอะไร แต่ว่าที่มันทรมานมาก <laughs> คือมันไม่จบไม่สิ้น แค่นั้นแหละครับ ก็เลยเรียกว่าสัญชีวนรก ความจริงในพระพุทธศาสนาไม่ได้สอนเรื่องความดับเสมอไปนะครับ มีสัญชีวนรกสอนอยู่ด้วย ก็ สัญชีวนรกเป็นสวรรค์ของนิกายโรม โรมันคาทอลิก ก็มีเป็นความเชื่อเรื่องชีวิตนิรันดร์ของ ของนรกกลุ่มนี้ ตามความเชื่อของคริสต์นะครับ ทำยังไงก็ไม่ตายครับ อดอาหารก็ไม่ตาย ฆ่าตัวตายก็ไม่ตาย โดนรถชนรถเฉี่ยวอุบัติเหตุอะไรก็ไม่ตาย ไม่มีทางตาย ตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาอีก <laughs> ไม่มีทางตายเลยครับ ถ้าตกนรกขุมนี้ไม่มีทางตายเลยครับ <laughs> นรกขุมนี้วิธีจะตกก็คือประพฤติผิดในกาม ประเภทไป ไปอึบ อะไรเลยบางอย่างก็อย่างที่แถวผมสอนนั่นแหละครับ เป็นกายเป็นพรหมแล้วก็ไม่ค่อยสนใจลาภยศตำแหน่งทำตัวเลวไหล <laughs> ชอบกินดื่มเที่ยวไปเรื่อยเปื่อย ไม่สนใจยศตำแหน่ง ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เป็นคนอัปยศอะไรครับ ก็เลยตกนรกขุมนี้ซะ เป็นเขาเรียกว่าสัญชีวนรก นรกไม่มีวันตาย เอาละครับ วันนี้ เปิดโลกครั้งนั้นก็จบขอบ การบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ